สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 158 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 158 วันนี้ก็คือ วัตรไทน์และไบร์ทวินขนาดเป็นวันหยุดที่อยู่กับครอบครัวก็ยังไม่วายมีเรื่องให้ต้องขยี้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนวันนี้พี่ชมจะมาขยี้โมเมนต์ของวัตรไทน์และไบร์ทวินในวันที่น้องทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่อยู่กับครอบครัวนะคะ คือด้วยความเรียวของสองคู่นี้ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ยังไม่วายมีเรื่องให้เราต้องมาขยี้หรือมาไขปริศนากันอยู่ดีค่ะทุกคน ค่ะ ที่วันนี้พี่ชมคิดว่าน้องทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งวันอาทิตย์ก็คือวันครอบครัวสำหรับน้องวิน อีกอย่างวันนี้คุณแม่ของน้องไบรท์ก็ได้อัพคลิปของอาเมะลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน ที่สำคัญคือวันนี้ในคลิปของอาเมะคุณแม่ไม่ได้ปิดเสียงด้วยนะคะ ซึ่งวันก่อนๆเวลาคุณแม่ลงคลิปอาเมะคุณแม่จะปิดเสียงไว้ค่ะทุกคน นั่นก็หมายความว่าวันที่คุณแม่ลงคลิปแบบปิดเสียง อาจจะมีเสียงคนอื่นแทรกมาในคลิปก็เป็นได้ ซึ่งเสียงที่แทรกมาอาจจะเป็นเสียงของเจ้ากระต่ายแสนซนคนนี้ก็เป็นได้ค่ะทุกคน อ๋อ วันนี้เจ้ากระต่ายน้อยไม่อยู่ เพราะวันอาทิตย์จะต้องไปค้างอยู่กับครอบครัว แล้วทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะ ว่าพี่ชมรู้ได้ไงว่าวันนี้เจ้าคนน้องอยู่กับครอบครัว คือวันนี้น้องไอซ์พี่สาวของน้องวินได้อัพรูปนี้ลงที่ Story IG ด้วยค่ะทุกคน คือในรูปมีเบลลี่แล้วก็คาเทียนั่งอยู่ แล้วทุกคนดูผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างหลังน้องหมาสองตัวนี้สิคะ นั่นก็คือน้องวินนั่นเองค่ะทุกคน แล้วทุกคนคงจะคิดใช่ไหมคะว่ารู้ได้ไงว่านั่นคือน้องวิน เพราะไม่เห็นหน้านี่นา คือพี่ชมจำชุดนอนได้ค่ะทุกคน คือชุดนอนชุดนี้มันคือชุดนอนที่แฟนคลับเขาส่งไปให้น้องสองคนคนละสี แล้วมีปักตัวอักษร B กับตัวอักษร W ไว้ที่ปกเสื้อสองข้าง ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ คือคราวที่แล้วพี่ชมเพิ่งพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้เองว่าเห็นน้องทั้งคู่ใส่แต่สีน้ำเงิน แล้วสีเทามันหายไปไหน นี่ค่ะ สีเทามันมาอยู่กับเจ้าคนน้องนี่เอง และอีกเช่นเคยค่ะทุกคน เสื้อผ้าที่แฟนคลับส่งไปให้น้องทั้งคู่ มันมาอยู่ที่เจ้าคนน้องทุกสีอีกเช่นเคยค่ะ คุณขา คือไม่ว่าใครจะส่งอะไรมาให้ ถ้าคนน้องชอบ คนพี่ก็ยินดียกให้น้องทุกสีไปเลยจ้า อย่าว่าแต่เสื้อผ้าเลยค่ะ แม้แต่หัวใจพี่ก็ยกให้น้องไปหมดแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นแค่เสื้อผ้า ถ้าคนพี่จะยกให้น้องไปหมดทุกตัว มันก็ไม่แปลกจริงไหมคะทุกคน ค่ะ หลังจากนั้นน้องวินก็ได้อัพคลิปผิวปากเล่นกับลูกชายและลูกสาวลงที่ Story IG ด้วยค่ะทุกคน นั่นก็เพื่อเป็นการรายงานตัวกับคนทางนี้ไปหนึ่งกลุ่มว่าวันนี้ผมอยู่บ้านกับลูกๆนะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยอะไรงี้ ค่ะ วันนี้น้องไบรท์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน คือน้องลงเพื่อโปรโมทแบรนด์ Adidas ที่น้องเป็น brand ambassador อยู่ค่ะทุกคน แล้วทุกคนดูสถานที่ที่น้องใช้ถ่ายรูปนี้สิคะ มันคือสถานที่เดียวกันกับที่น้องทั้งคู่ถ่ายงานของเคที่ดอ และเป็นที่เดียวกันกับที่ไบรท์ถ่ายรูปให้กับน้องวิน คือน้องทั้งคู่ใช้สถานที่ตรงนี้แบบคุ้มมาก เพราะสถานที่เดียวแต่แค่เปลี่ยนมุมถ่ายก็สามารถถ่ายได้หลายงานแล้ว คือทีมงานเขาเช่า location เดียวแต่ได้ถ่ายงานทีเกือบ10งาน คือคุ้มสุดๆ ความคิดดีและ create มากๆเลยเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเจ้าคนพี่ก็อัพรูปลูกสาวนอนอยู่บนที่นอนลงที่เพจรูปถ่ายของตัวเอง เพื่อรายงานคนทางโน้นไปหนึ่งกลุ่มเหมือนกันว่าพี่อยู่บ้านกับลูกสาวนะไม่ได้ไปไหนเลย ดูสิ ลูกสาวเรานอนยึดเตียงพี่ไปหมดเลยอะ หนูลูก อาเมะเป็นลูกสาวนะคะ คือถ้าอาเมะพูดได้ อาเมะคงจะถามแหละค่ะ ว่าป๊าป๊า รูปหนูที่ป๊าป๊าถ่ายไว้มีตั้งเยอะ ช่วยเอารูปที่หนูนอนสวยๆแบบเรียบร้อยลงได้ไหม หนูเป็นสาวแล้วนะ หนูอายเขานะอะไรงี้ ค่ะ มาที่ฝั่งวัดไทยกันบ้างค่ะทุกคน วันนี้ช่วง 4 โมงเย็น ไทยก็ได้ทวิตหัวเราะ 555 แบบยาวมากลงบน Twitter แล้วหลังจากนั้นวัดก็มาเม้นอีโมจิรูปแมวทำหน้าเหมือนโกรธเหมือนงงอะทุกคน แล้วหลังจากนั้นไทยก็มาเม้นว่าไม่เอาไม่พูด ค่ะ หลังจากนั้นวัดก็มาเม้นต่ออีกว่าไม่เห็นเขาส่งให้กูบ้าง แล้วไทยก็มาตอบว่ามึงหล่อสู้กูไม่ได้ 555 แล้ววัดก็มาเม้นต่อว่าต้องหวงหรือน้อยใจก่อน แล้วก็มีแฟนคลับมาตอบสารวัตรว่าต้องพิมพ์ให้ถูกก่อน แล้วไทยก็มาเม้นว่า 5555 ชอบชอบ แล้ววัดก็มาตอบว่ามันเป็น character เดี๋ยวนะวัด ไอ้ character เนี่ยมันจะต้อง keep ตลอดเวลาขนาดนี้เลยเหรอครับ ค่ะ แล้วก็มีแฟนคลับแคปที่วัดไทยคุยกันแล้วมาทวิตถามว่าใครสรุปได้ว่าวัดไทยคุยเรื่องอะไรกัน ทักมาบอกด้วยนะ ผมงง แล้ววัดก็มาเม้นตอบเขาว่ารู้ครับ รู้ครับ จ้า รู้กันอยู่แค่2คนนะสิ คือตอนแรกพอพี่ชมมาอ่านเจอพี่ชมก็งงเหมือนกันนะคะ ว่าวัดไทยเขาคุยเรื่องอะไรกัน จู่ๆไทยก็เริ่มมาด้วยการขำซะยาวเหยียดเลย แล้ววัดก็ยังมาเม้นถามว่าจะต้องหวงหรือน้อยใจก่อน คือเขาหวงอะไรกันน้อยใจอะไรกันน่ะทุกคน คือหลังจากที่กำลังงงอยู่ว่าวัดไทยเขาคุยเรื่องอะไรกัน พี่ชมก็ไปเจอโพสต์นี้บน IG ของน้องมุกวรณิตค่ะทุกคน คือน้องมุกเขาลงคลิปนี้เพื่อโปรโมทรายการเมาส์วันละนิดในช่อง YouTube ของเขาค่ะ คือรายการนี้มันเป็นรายการที่มีเพื่อนซี4คนมานั่งเดาอายุของศิลปินในค่าย GMM ค่ะทุกคน แล้วพอถึงคิวเดาอายุของน้องวิน น้องนุ่นก็คือเสียอาการมาก เพราะน้องนุ่นชื่นชอบน้องวินอยู่แล้ว แล้วน้องมุกก็เลยมาแซวเพื่อนลงที่ IG ว่ามีคนเสียอาการหนึ่ง แล้วก็เขียนโชว์ขึ้นที่ปกคลิปบน IG ว่าเมื่อมีใครบางคนปลื้มวิน แล้วน้องนุ่นก็มาเม้นอีโมจิลิงปิดตาเหมือนเขินเหมือนอายอะทุกคน แล้วน้องมุกก็มาเม้นบอกเพื่อนว่าจะเรียกไบรท์มาทุบสักที แล้วน้องนุ่นก็มาเม้นบอกเพื่อนว่าบาว โอ้ยน้องมุกคะ อะไรยังไงคะเนี่ย ทำไมต้องเรียกไบรท์มาทุบน้องนุ่น โทษฐานที่ชอบน้องวินด้วยล่ะ มันยังไงคะ มันยังไง น้องมุกไปรู้อะไรมาเหรอคะ ช่วยแจ้งแถลงไขให้พวกเราชาวด้อมรู้ทีค่ะ ตายตายตาย น้องมุกพูดแบบนี้ คือถึงขั้นจะเรียกไบรท์มาทุบคนที่ชื่นชอบน้องวินเนี่ย แสดงว่าไบรท์จะต้องมีสิทธิ์ในตัวน้องวินเต็มที่นะสินะ แล้วถ้ามีสิทธิ์เต็มที่เนี่ย เขาจะต้องเกี่ยวพันเป็นอะไรกันนะทุกคน เป็นแค่พี่น้องหรือเปล่าเอ่ย แต่ถ้าทุบคนอื่นได้ก็แสดงว่าต้องห่วงน้องมาก แล้วห่วงมากเนี่ย เขาจะต้องเป็นอะไรกันล่ะคะคุณขา พี่ชมคิดว่าทุกคนคงมีคำตอบอยู่ในใจแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะ คำพูดที่ว่าทุกคนในค่ายรู้ดีว่าเขาทั้งคู่เป็นอะไรกัน มันไม่เกินจริงเลยล่ะค่ะทุกคน ค่ะ แล้วน้องนุ่นก็แชร์โพสต์นี้ของน้องมุกไปลงที่สตอรี่ IG ของตัวเอง แล้วก็แท็กน้องวินพร้อมแคปชั่นว่าขออนุญาตแทนมุกด้วยนะคะ พร้อมกับอีโมจิทำปากจุ๊บด้วยค่ะทุกคน แล้วก็แท็กน้อง mookworranit ด้วย พร้อมกับแคปชั่นบอกเพื่อนว่าเบาได้เบา แล้วน้องมุกก็โพสต์สตอรี่ของน้องนุ่นไปลงที่สตอรี่ของตัวเอง พร้อมใส่แคปชั่นกึ่งๆหยอกกึ่งๆประชดเพื่อนว่าอย่าค่ะ แล้วน้องวินก็ได้โพสต์สตอรี่ของพี่นุ่นไปลงที่สตอรี่ IG ของน้องเองด้วยค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้พี่ชมถึงบางอ้อว่าวัดไทยเขาคุยเรื่องอะไรกัน อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ชมเองนะคะ จากประสบการณ์แกะแพดเชื่อมโยงโมเมนต์ของน้องทั้งคู่มา1 ปี คือพี่ชมคิดว่าที่น้องทายขำ555ยาวลงบน Twitter คงขำที่พี่นุ่นเขาแสดงออกว่าชื่นชอบน้องวินมากขนาดไหน จนเสียอาการในรายการขนาดนั้น และที่วัดเม้นอีโมจิแมวทำหน้าไม่พอใจก็คงจะเริ่มหวงแฟนแหละค่ะทุกคน เพราะก่อนจะมาทวิตเขาคงจะคุยเรื่องนี้กันในแชทมาแล้ว แล้วที่น้องทายมาเม้นว่าไม่เอาไม่พูด คือไม่อยากให้วัดพูดเรื่องนี้ออกสื่อ เพราะกลัวมันจะดูไม่ดีเลยไม่ให้วัดพูด แล้วที่วัดถามว่าไม่เห็นเขาส่งให้กูบ้าง ก็คือในรายการของน้องมุก ก็มีทายอายุของน้องไบรท์ด้วยนะคะ คือทายก่อนน้องวินอีก คือทายของไบรท์ก่อนแล้วก็มาทายของน้องวิน น้องไบรท์ก็คงสงสัยแหละว่าทำไมเขาส่งให้แค่น้องวิน ทำไมเขาไม่ส่งให้ตัวเองดูบ้างอะไรงี้ แล้วน้องวินก็เลยเกทับคนพี่ด้วยแอคของทายซะเลยว่ามึงหล่อสู้กูไม่ได้ 5555 แล้วน้องไบรท์ก็ใช้แอคของสารวัตรถามน้องวินในแอคของทายว่าต้องหวงหรือน้อยใจก่อน คือจะให้กูหวงที่มีสาวมาชื่นชอบมึง หรือจะให้กูน้อยใจดี เพราะในรายการก็มีกูแต่เขากลับไม่ส่งมาให้กูดู ส่งให้แต่มึงคนเดียวอะไรงี้ โอ้ยตายตายตาย คือคุยกันในแอคของตัวเองเสร็จมาขิงกันมาหวงกันมาน้อยใจกันต่อในแอคของวัดไทยอีก คือเขาจะคุยกันแค่ในแชท2คนก็ได้นะคะทุกคน แต่เขาเลือกจะมาคุยกันในแอคของวัดไทย เพื่อให้เราสงสัยเพื่อให้เราอยากรู้และหาคำตอบ คือ2คนนี้เขาชอบให้เรากลายร่างเป็นโคนันกันจริงๆเลยค่ะทุกคน เหมือนที่น้องวินเคยพูดแหละว่าเวลาโพสต์อะไรไปอยากรู้ว่าแฟนคลับจะรู้จริงไหม แล้วแฟนคลับก็รู้จริงแทบจะทุกครั้ง น้องถึงได้ตั้งชื่อให้พวกเราว่าเป็นชาวด้อมโคนันไงคะทุกคน หนูลูก หนูไม่ต้องมาทิ้งปริศนาให้พวกเราสืบกันบ่อยนักก็ได้ คือหนูมาทิ้งปริศนาในแต่ละครั้งอีแม่คิดจนปวดหัวไมเกรนขึ้นไม่หลับไม่นอนเลยล่ะลูก ค่ะทุกคนย้ำนะคะ ว่าสิ่งที่พี่ชมพูดมาทั้งหมดมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ชมเองเท่านั้นนะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นยังไงพี่ชมก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่าคราวนี้โคนันจะสืบเรื่องราวมาถูกหรือเปล่านะคะ แต่อยากสืบมาเพื่อสร้างความสุขความบันเทิงให้กับทุกคนจริงๆค่ะ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรเลยจริงๆ ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาไขปริศนาของไบรท์วินและวัตรไทน์ให้ทุกคนฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีอะไรเพิ่มเติมพี่ชมจะมาเล่าให้ฟังต่อในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ